หิว โอ้ยหิวหิว อ๋อ โอ้ยมันหิวอ่ะลูกโอ้ยหิวหิว โอ้อ่ะอีแม่ป้อนเนี่ยโอ้ย นกน้อยมันตกลงมา มันตกลงมาจากต้นไม้ มันนี่พ่อใหญ่เอามาไว้นี่ มันหิวข้าว กินได้บ่ลูกหล่ะเอามันคำใหญ่บ่ของหัน อ๋อเอาน้ำบ่ลูกอ่ะอ๋อโอเคโอเคเอาคืนก่อนอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันคำใหญ่บ่ลูกอ๋อเดี๋ยวอีแม่เอาน้ำให้เอาน้ำเอาน้ำ มา มันจะแค้นไงลูกอ่ะ โอ้อันนี้ เอาวะเอาวะโอ้ย เอาลูกอ่ะ มันคำใหญ่บ่ลูกหล่ะเอาคำน้อยๆเอาสันนะ นกน้อยนกน้อย มาอยู่ในมืออีแม่นี่มาลูกอ่ะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอีแม่จะให้แฟนคลับเบิ่งใกล้ๆมานกน้อย อ่ะลูกอ่ะ เห็นปะ ลูกอ่ะโอ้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  มา นกน้อยมันตกมาต้นไม้สิเด้เออ หิวข้าว เอาน้ำให้กินก่อนเอาน้ำน้ำน้ำมา น้ำน้ำลูกเอานี่เห็นปะ น้ำเนาะบ่บ่โอ้เลือดสมันกันเลย เลี้ยงนกได้บัดทีนี้เอาลูกเอาเห็นน้ำบ่ มันแค้นไงอ่ะ นี่เบิ่งกล้องลูกหลานเห็นบ่ นี่เห็นบ่ เลี้ยงนก มันตกมาจากต้นไม้ อันพ่อใหญ่บอกว่าสงสัยอันแม่มันอ่ะแม่มันอันเฮ็ดมันอันเตะมันตกลงมา มันน้อยๆอยู่ไง บ่ เอาขนมปัง ขนมปังให้มัน เอาคำน้อยๆตอนแรกเอาคำใหญ่โพด สิแค้นไงเอาคำน้อยๆก่อนโอ้ย เอาลูกเอา เอา เอาเอาเลยบ่ เอานี่อ้าปากเอานี่อ้าปากใส่กล่องเห็นบ่ กินโชว์คือแม่นี่เอาแม่พากินโชว์ อ๋อสิเอาน้ำ สงสัยสิเอาน้ำเอาน้ำเอา อ๋อเพิ่นเอาน้ำเพิ่นเอาแล้วขนมปัง เห็นบ่ กินโชว์คือแม่ลูกล่ะเอา กินโชว์เลยลูกอ่ะไม่ต้องไปอาย บ่เออเพิ่นเอาน้ำอ่ะเห็นน้อยเห็นน้อย โอ้ย ขนมปังบ่ อิ่มแล้วเดี๋ยวนี้สงสัยกินสองคำอิ่มเลย บ่ นกกระจาบ นกกระจาบ ตะเลตูนเอาลูกอ่ะ เออบ่เอาขนมบ่ บ่เอาบ่ โอ้บ่เอาบ่ เอาบ่อ๋อเพิ่นสิเอาน้ำได้นี่ อ่ะเออเพิ่นหิวน้ำ เออเห็นบ่ เออ เอาลูกอ่ะมันกันย่อลงมืออีแม่เหมือนเอามาอ้าปากกันเร็วเลยอ้าปากกว้าง <laughs> เนี่ย อ้าปากเอากับลูก น้ำมันก็ย่อยลงมืออีแม่แล้วมันอ้าปากเอาเข่าน้ำนี่เอามันจังสิอิ่มท้องเนี่ยเออบ่เอาเข่าเฮ้ย หิวน้ำอากาศมันร้อนไง ไปแล้วนะคะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้วนะคะ หนูจะไปแล้วนะคะ เอาอย่าพำหาวไว้เดี๋ยวอ้าปากกว้างเดี๋ยวว่าไอ้มันสิออกทั่วโลกได้นี่
I've been driving all day.
<laughs>
Drive car all day.
Yeah, โอเค อ่ะเอาไปแดวเลยพี่ สิ เพราะมันไม่เห็นนี่ไม่ โอเค <laughs>
Nobody walks like that. <laughs> You're a big poser. Big poser you are.
Oh, you put before.
Yeah, only 'cause you
I copy you.
make me.
I copy you.
Only 'cause you boss me around all the time. Oh, enough.
แวแวบ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวย โชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคาลาทม เงนมองเบิ่งฟ้าเมฆฝนลาไหลตามคลื่นลม หมู่เฮาถึงเขาสร้างสม เข้าเมืองหนีความแห้งแล้ง จากบ้านนาน้ำตาคอยปลอบใจ เล่ร่อนไปในฐานะของคนขายแรง สู้เงินส่งไปพร้อมแรงใจสู้ความแห้งแล้งโอ้เมืองกระเจ้าแห้ง ใช่ฟ้าบันดาล ให้เธอเป็นคู่ของพี่ น้ำใจเธอนั้นช่างดี ดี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  โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว47ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าทีโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยสวยจังสวยดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว ที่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  โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ47แล้วนะ47แล้วนะ สวยเสียจนหน้าทีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยขาวจังค่ะขาวจังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วยตาป่วยยังมองตาแป๋ว ของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ ขายเกลือนั้นซื้อข้าวกินจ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 ิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร พี่มาเจอคนงามไอ้คนงามมาเที่ยวดาวคะนอง นับว่าเป็นบุญของน้องที่ได้พบพี่ที่ทักน้องก่อนติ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  หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้งติติติแต่ละละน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 ะแต่รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือน้องเป็นสาวนาเกลือ หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้งดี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 ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือดีดีดี คอยจากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีอีสานเมืองฟ้าทำงานแลกกับเงินในที่ว่าบริการเพิ่มพลังให้ลดลาคนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ก็มีภัยมาสนใจเรา ผู้อับเฉาเราต้องจำทนจิตใจจนจนมาเพื่อคนรัก รัก คน โอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเรืออายุมากแล้ว47ยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าทีบโอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยสวยจังสวยดังอมวย ยิ้มยังหวานเสียด้วย ตาป่วยยังมองตาแป๋ว เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าเธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้เธอบอกว่าฉันดีเกินไปสำหรับเธอ คำพูดเธอนั้นมันง่ายดีอย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตายดูเหมือนว่าฉันเป็นผักป่าไม่ใช่คนแซงทำเป็นดีต่อแต่นี้ไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอกหักมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสียเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนชั่วใจ คนอย่างเธอ เธอรับได้ไหม แซงทำเป็นดีต่อแต่นี้ไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอกหักมาพูดก็ไม่เชื่อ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 โอ้โอ้ มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเขา มีงานแต่งกัน มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจีโอ้ยใครกันนี่มันคือแม่ใหญ่ปีเตอร์กับพ่อใหญ่ชมพูใจจะขาดแล้วเออ ยใจจะขาดแล้วเอ่ยเห็นเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขาวโอ้ยฉันจะบ้ามันมีอะไรที่ไม่ ปกติใจจะขาดแล้วเอ่ยใจจะขาดแล้วเอ่ยเข้าเดือนหกฝนก็ตกพลอยพลอยก็เขียดมันร้องอ้อยอ้อยและงมไปทั่วท้องนา ฝนตกที่ไรคิดถึงขวัญใจของข้าไม่ดอกสโนบ้านนามานั่งกินล็อบเตอร์ยักษ์ ฝนตกที่ไรคิดถึงหัวใจของข้าไม่ดอกสโนบ้านนามานั่งกินล็อบเตอร์ยักษ์